ไปเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์แบบไม่ plan กันค่ะทุกคน ก่อนหน้านี้พวกเราไปเยี่ยมญาติไทเลอร์ที่ประเทศไอร์แลนด์เข้าวันที่ สี่ กิจกรรมก็เริ่มจะหมดก็เลยหาที่เที่ยวดีกว่า มีเวลาทั้งหมด สาม วันเท่านั้นเองก่อนที่จะบินกลับอเมริกาค่ะทุกคน สาม วันเนี่ยเที่ยวที่ไหนได้บ้าง อาหารมื้อแรกก็ไม่พ้นอาหารไทยอีกแล้วค่ะ พอดีว่ามีร้านนี้อยู่ใกล้โรงแรมด้วย มาที่นี่ไม่กล้าสั่งอาหารเยอะเลยนะคะ เพราะว่าราคาแต่ละอย่างแพงมากกิ๊กก็สั่งเย็นตาโฟหนึ่งถ้วย มีผัดผักบุ้งหมูกรอบ ส่วนไทเลอร์ก็สั่งเป็นเนื้อแดดเดียวทอด กินแล้วก็ไปเดินเล่นในเมืองซูริกค่ะทุกคนกิ๊กประทับใจในความสะอาดสะอ้านของเมืองนี้มาก แล้วก็การแต่งตัวของแต่ละคนที่เดินไปเดินมาดูมีสไตล์กันทั้งนั้น น้ำในคลองคือใสมากใสเหมือนจะดื่มได้เลย เดินเล่นไปมาก็ได้ไปเจอกับคอนเสิร์ตการกุศลด้วยค่ะ ก็ไม่พ้นได้ไปจอยกับเขาด้วย พรุ่งนี้ก็จะออกจากในเมืองไปเที่ยวเมืองที่เล็กลงมาหน่อยค่ะ จะได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติมากขึ้น ว่าแล้วเช้าวันถัดมาก็ขึ้นรถไฟยาวไปเลยค่ะ ไปที่อินเทอร์ลาเกนที่ไหนดังเราก็ตามไปที่นั่นนะคะ ด้วยเวลาที่น้อยก็เลยไม่ได้ทำการบ้านมาเยอะ ที่นี่เป็นเมืองเล็กก็จริงแต่ว่านักท่องเที่ยวก็เยอะเหมือนกันนะคะ แล้วไทเลอร์ก็ไปตามหาร้านอาหารไทยจนเจออีก ได้ต้มแซ่บกับไก่ผัดขิงรสชาติอร่อยใช้ได้เลยค่ะ ก็แปลกใจนะคะ เพราะว่าไม่ได้คาดหวังให้ร้านอาหารไทยที่อยู่ในเมืองท่องเที่ยวจะรสชาติไทยแท้แบบนี้ แต่พอนั่งไปสักพักก็เริ่มเห็นคนไทยทยอยกันเข้ามา แสดงว่าคนไทยเราก็มาเที่ยวที่นี่เยอะเหมือนกัน ทานข้าวเสร็จก็แวะกินของหวานนิดหน่อยค่ะ มาสวิตเซอร์แลนด์ไม่กินช็อกโกแลตคือผิด ช็อกโกแลตเขาอร่อยทุกอย่างเลยทุกคน แล้วก็เป็นของฝากอย่างดีด้วยสำหรับใครที่มาที่นี่ มาอินเทอร์ลาเกนก็ต้องมาถ่ายรูปกับคลองน้ำสีฟ้าใสแบบนี้นะคะ อิจฉาคนที่มีบ้านอยู่ริมคลองนี้มากเลยทุกคน ถ้าเป็นกิ๊กจะว่ายน้ำเล่นทุกวันเลย วันนี้เดินถ่ายรูปเล่นกันทั้งวันค่ะ แต่กิ๊กไม่ค่อยโพสต์รูปลงเพจเท่าไหร่ ถ้าใครอยากดูรูปตอนที่พวกเราไปเที่ยวสามารถไปติดตามกิ๊กได้ที่ Instagram นะคะ โรงแรมก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ราคาแพงมากค่ะ ทริปนี้พวกเราก็พยายามหาจองที่ราคาไม่แรงเท่าไหร่ ค่ำๆก็เปลี่ยนชุดนั่งรถไฟไปที่ลาวเทิร์นเบอร์นุนเป็นหมู่บ้านที่มีน้ำตกไหลผ่าน มาถึงก็ค่ำแล้วนะทุกคนแล้วฝนก็ตกด้วยค่ะ ถือว่าบรรยากาศดีมากเพราะว่านักท่องเที่ยวกลับกันไปหมดแล้ว วันนี้ไม่ได้ตั้งใจมาปีนน้ำตกนะคะ แต่ไหนๆได้มาแล้วก็อยากจะเดินขึ้นไปดูสักหน่อย ที่นี่ก็จะเป็นหมู่บ้านเล็กๆที่อยู่ในหุบเขาค่ะ จะมีชาวบ้านอาศัยอยู่เยอะถึงแม้ว่าจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาไม่ขาดสาย กิ๊กว่า feel คล้ายๆกับแม่กำปองบ้านเรา ขึ้นมาแล้วรู้สึกเปลี่ยวๆไงไม่รู้ทุกคนไม่มีนักท่องเที่ยวเลย ขากลับลงรถไฟผิดป้ายอีกนะคะ กว่าจะมีรถไฟมารับอีกก็คงเป็นชั่วโมงก็เลยตัดสินใจ Uber กลับ ระหว่างรอ Uber บรรยากาศเริ่มน่ากลัวไทเลอร์ก็เลยลุกขึ้นมาเต้น ได้รถกลับแล้วเราก็ไปต่อกันที่ร้านอาหารเลยค่ะ วันนี้ไทเลอร์อยากกินพิซซ่าพิซซ่า Neapolitan style แบบอิตาเลียนก็จะอร่อยมากเป็นพิเศษเพราะตอนนี้เราอยู่ยุโรป ตบท้ายคืนนี้ด้วยการออกไปบาร์ใต้ดินเล็กๆที่อินเทอร์ลาเกนค่ะ วันนี้คือสนุกมากเปิดโลกไปเลยกิ๊กไม่เคยเห็นบาร์เทนเดอร์ที่ไหนมาดื่มเป็นเพื่อนลูกค้าแบบนี้ค่ะทุกคน แล้วก็ทั้งคืนก็คือดื่มฟรีหมดเลยเพราะว่าบาร์เทนเดอร์อยากให้ดื่มเป็นเพื่อน สรุปคือซื้อเองแค่แก้วแรกที่เหลืออีกหกแก้วฟรีค่ะ
What do you think about Switzerland?
I think that we need to drink more water.
เริ่มต้นวันด้วยช็อกโกแลตเข้มข้นหนึ่งแก้วก่อนที่จะเดินทางขึ้นรถไฟไปเที่ยวแบบสุ่ม นั่งรถไฟยาวๆ ก็เลยตกลงกันว่าเจอเมืองไหนสวยก็จะลงเที่ยวเมืองนั้นเลยลำบากมากค่ะบอกตรงๆ เพราะว่าสวยทุกเมือง พนักงานบนรถไฟที่ไทเลอร์คุยด้วยบอกว่ามาจากเมืองลุงเกิลเป็นเมืองที่สวยมากแล้วก็นักท่องเที่ยวไม่ค่อยเยอะ เราก็เลยลากกระเป๋าวิ่งลงรถไฟเลยค่ะ ไม่มีคนจริงๆด้วย มันสวยมากทุกคนแล้วมองลงไปก็จะเห็นทะเลสาบสีฟ้า อยากเห็นเมือง ชัดๆต้องเดินขึ้นที่สูง พวกเราก็เลยเดินมาที่โบสถ์นี้ค่ะ เขาเปิดให้ชมข้างในด้วยนะ คุ้มกับการเดินขึ้นบันไดมาจริงค่ะทุกคนมองลงไปข้างล่างสวยมากทั้งกิ๊กกับไทเลอร์ตะลึงกันทั้งคู่เลยค่ะ เมืองเงียบสงบไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวถือว่าโชคดีมากเลยค่ะ ได้ความโรแมนติกขึ้นมาอีก น้ำใสแบบนี้จะไม่ลงเล่นก็ไม่ได้ค่ะทุกคนก็เลยเดินไปเช่า paddle board ซึ่งราคาก็ถูกมาก ถ้าเทียบกับบรรยากาศแล้วก็ได้รูปสวยๆด้วยคือคุ้มมากเลยค่ะกับค่าเช่าแค่ เจ็ด เหรียญ เที่ยวเสร็จก็เดินลากกระเป๋ากลับขึ้นมาที่สถานีรถไฟเพื่อที่จะมุ่งหน้าไปนอนที่เมืองลูเซิร์นตื่นมาพรุ่งนี้พวกเราก็ต้องนั่งรถไฟเข้าเมืองซูริกไปเพื่อเตรียมตัวบินกลับบ้าน หมู่บ้านที่พวกเราไปเที่ยววันนี้นอกจากจะมีความสวยแล้วก็ยังสงบเงียบมากๆเลยนะคะ เที่ยวไปก็รู้สึกเกรงใจชาวบ้านไปด้วย ยังมีเรื่องที่เซอร์ไพรส์มากกว่านั้นค่ะเพราะหลังจากที่เรานั่งรถไฟเข้าไปในเมืองลูเซิร์นแล้วเราก็จะนั่งรถบัสไปที่โรงแรมต่อ พวกเราก็ได้เจอกับคนไทยที่ขึ้นมาในรถบัสค่ะเป็นคนไทยที่อาศัยที่นี่แล้วก็รู้จักพวกเราด้วย แม่แหวนกับลูกๆก็เลยชวนพวกเราไปทานข้าวที่บ้านค่ะ ตอนนี้พวกเรารู้สึกดีใจมากเลยทุกคนกิ๊กกับไทเลอร์เหมือนกันเลยเวลาไปเที่ยวพวกเราจะไม่ค่อยมี plan ที่เคร่งมาก ส่วนใหญ่แล้วจะ go with the flow นะคะ อะไรดีๆผุดขึ้นมาก็คือทำสิ่งนั้นไปเลย วันนี้กิ๊กก็เลยได้พาไทเลอร์มากินข้าวเหนียวอาหารอีสานบ้านลูกสาวแม่แหวน ใช้พลังงานกับการเดินไปเยอะมากเลยค่ะไทเลอร์เจอข้าวเหนียวแจ่วบองกินจนหมดถ้วย คนไทยเราก็ต้อนรับกันดีมากเลยนะคะ นอกจากนี้ก็ยังให้ช็อกโกแลตกลับบ้านอีกหลายกิโลเลย อาหารอร่อยแล้วก็สนุกมากเลยค่ะเมื่อคืน ตื่นเช้ามาวันนี้ก็รู้สึกเศร้าๆ เพราะว่าเป็นวันสุดท้ายแล้วที่จะได้อยู่ที่นี่ พวกเราก็check out ออกจากโรงแรมแล้วก่อนที่จะขึ้นรถไฟก็ไปเดินที่ตลาดเช้า เขาก็จะขายพวกผักผลไม้ชีสที่ชาวบ้านเอามาเองค่ะ ถ้านักท่องเที่ยวมาที่นี่ก็จะเน้นมาถ่ายรูปสวยๆ เพราะว่า location ก็จะอยู่ติดกับสะพานไม้ที่มีชื่อเสียงมากของเมืองลูเซิร์น ได้ลองชิมชีสนี้แล้วรู้สึกว่าอร่อยมากก็เลยเดินกลับไปซื้อเพื่อเอาไปฝากครอบครัว เดินไปมาแถวๆนั้นก็ไปเจอร้านอาหารไทยอีกแล้วค่ะทุกคน เพิ่งรู้ตัวว่าเรามาเที่ยวแต่กินอาหารไทยแทบทุกวัน ชื่อร้านพนัสไทยนะคะ เป็นมื้อส่งท้ายก่อนที่พวกเราจะกลับเข้าเมืองซูริก นั่งรถไฟเรื่อยๆก็ถึงสนามบินเลยนะคะ การเดินทางที่นี่ถือว่าสะดวกมากๆ เป็นประเทศที่บอกเลยว่า สาม วันไม่พอจริงๆค่ะ ถ้าอยากจะมาเที่ยวที่นี่ต้อง สิบ วันขึ้นไป ส่วนเรานั้นขอกลับไปเก็บตังค์ก่อนนะคะทุกคน